มารีวิว Adobe Fresco นะครับ ของ Adobe อันหนึ่งที่ผมใช้บ่อยมากก็คือ ตัวนี้เองเขาสามารถวาดแล้วเป็นเวกเตอร์ได้ด้วย ย่อขยายมันจะไม่แตกนะครับ ถ้าลองสังเกตดู แล้วก็มีฟังก์ชันที่ฉลาดมากนะครับ เราเขียนไปแล้วมันสามารถลบเส้นได้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมลองเปิดไอ้ตัวงานที่ผมเคยวาดบนนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็โดยทั่วไปเราก็วาดปกตินะครับ จากลายเส้นดินสอเนาะ แล้วเราก็ มาจัดการนะครับ ดาบเส้นในนี้แหละ เนี่ยเหมือนพวกอย่างเงี้ย เราก็มาดาบเส้นในนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันทำงานง่ายดี ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมลองตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ตัวอย่างใหม่นะครับ ลองเขียนขึ้นมา ก่อนอื่นผมก็เลือก จริงๆไซส์อะไรก็ได้ ถ้าเราวาดเป็นเวกเตอร์นะ แล้วก็เอากระดาษเข้ามานะครับ โอเค ขอดูว่าจะเอาตัวไหนดี เอาสมมุติว่าตัวนี้นะครับ character ตัวนี้ ก็เหมือนแอปอื่นทั่วไปนะครับ เราก็ ผมขอลด opacity ก่อน สลับ โอเค จากนั้นเรามาดูฟังก์ชันเขานะครับ อธิบายนิดหนึ่ง ฟังก์ชันของเขาเองก็จะมีเรื่องของ layer แล้วก็ brush นะครับ brush จะมีอยู่3 type เนาะ 3 แบบ แบบแรกก็คือวาดแล้วเป็นพิกเซล นี่เหมือนอันนี้ อันนี้ใน Procreate ก็มีนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย brush พวกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย จากนั้นอันเนี้ยถ้าซูมจะเห็นว่ามันแตกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ brush สีน้ำ brush สีน้ำเนี่ย ถ้าเราลองสังเกตเข้ามาดูในนี้ เขาจะมีให้เราเลือกนะครับ brush สีน้ำเนี่ยมันจะมี water color นะครับ water color ก็จะมีอยู่ หลายหัว brush นะครับ แต่ว่า water color นี่คือแจมสีได้นะ เราลองดูนะ เนี่ยจะเห็นว่าสีมันไหล แต่ถ้าผมเลือกสีอื่นนะครับ สีขาว จะสังเกตว่ามันก็จะแจมวิ่งเข้ามาตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นสีอื่นอีกนะครับ สมมติว่าสีเขียว เนี่ย สีมันค่อนข้างจะกลืนนะครับ ไล่ได้เนี่ย พอไปโดนสีไหนสีนั้นก็จะกลืนเข้าหา ไม่ใช่มีแค่ brush color water color นะครับ ใน brush ตรงนี้เองมันจะมีเรื่องของ สีน้ำมันนะครับ มาดูสีน้ำมันกันดีกว่า สีน้ำมันก็จะมีอยู่หลายโหมดเนาะ สมมุติว่า ลาวก่อนนะครับ จะสังเกตว่ามันนูนขึ้นมาด้วย เห็นไหม แล้วก็ถ้าเราผสม เนี่ย มันก็จะมีการผสม สีนั้นๆของสีน้ำมัน แล้วก็ขึ้นอยู่กับหัวบัตรด้วยนะ ถ้าเราเลือกหัวบัตรแบบ detail เนี่ย มันก็สามารถเกลี่ยกันได้เลยนะครับ ถ้าผมเลือกให้มันเข้มหน่อย แล้วก็ลดนะครับ เห็นไหม มันก็สามารถเกลี่ยงานได้เลยเนี่ย ถ้าใครชอบแบบสไตล์สีน้ำมันนะครับ โอเค คราวนี้มาดูเรื่องของเวกเตอร์กันดีกว่า อ่ะ ความฉลาดของเวกเตอร์ ขอเลือก เอาสีดำก็ได้ มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราลากเนี่ย เราก็ลากไปเลยปกติทั่วไปนะครับ เนี่ย ไม่ต้องไปแคร์เลย แล้วก็ส่วนตัดเส้น กินกันช่างมันนะครับ ไม่ต้องสนใจ เนี่ย ผมตัดให้ดูแบบกินกินกันไปเลย โอเค ส่วนของตรงนี้อ่ะ กินเพิ่มขึ้นมาหน่อย คราวนี้ส่วนที่มันเกินเราสามารถลบได้อย่างนี้ เลือกฟังก์ชันเขาครับ เขาจะมีคำนวณไปแล้วว่าอะไรตัดกัน ถ้าอะไรตัดกันเนี่ยเราก็สามารถลบออกได้เลย เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าเส้นมันทับซ้อนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นเราก็ตัดเส้นได้ง่ายๆเลย เราอยากตัดตรงไหนก็ตัด เหมือนอันนี้ผมตัด เนี่ย ถ้ามันจำเป็นต้องต่อกันก็ให้มันทับกันไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาตัดออกอย่างนี้ เอาไหม ต้องบางส่วนอาจจะต้องซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ส่วนไหนไม่ได้ก็แสดงว่ามันยังตัดกันไม่ครบ เนี่ย ถ้าตัดกันไม่ครบเราก็ตัดเพิ่ม เนี่ยนะครับ ฉะนั้นมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เรื่องของตัดแล้วเส้นมันไม่พอดีหรืออะไรอย่างนี้ เนี่ยผมก็เอาออกได้มาแล้ว แล้วคราวนี้ส่วนของขาเราก็ปาดไปเลยเนี่ย ให้เขากินกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแคร์ แล้วก็ในนี้เองก็มีปัด smooth เหมือนกันเนาะ อันนี้มันถูกตั้ง smooth ไว้แล้วแหละ ถ้าสังเกต เส้นมันจะ delay นะครับ delay ในที่นี้ก็คือมันหน่วงๆ เพราะว่ามันมี guideline smooth อยู่ โอเค เนี่ย ก็ draft เส้นอะไรพวกนี้ก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับคนที่แบบไม่ได้อยากวาดรูปไล่ gradient เยอะๆนะครับ เทสีอย่างเดียว แนวเวกเตอร์ก็แนะนำนะครับ นี่เรามาดูกัน เห็นไหม อะไรที่มันทับกันอยู่ อย่างเช่นตรงนี้นิดหน่อย เขี่ยมันออกได้เลย เนี่ย ปาดออกเลย มันก็ออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ layer มันจะไม่เยอะ เราก็เทสีเอารัวๆเลยก็ได้นะครับ ถามว่าเอาไปดัดผ่าต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ อันนี้ ไม่สามารถเอาไปดัดผ่าต่อได้ ถ้าจะทำก็คือ เทสีได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าจะลบก็ลบทิ้งจากในนี้ได้นะครับ เนี่ยอย่างลบปกติก็มีในกรณีถ้าแบบเฮ้ย มันเกินมาเยอะนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ลบอย่างนี้ เนี่ย แต่ถ้ามันเกินมาอย่างนี้เราก็กดฟังก์ชันแล้วก็ลบทิ้ง อ่ะ คราวนี้ผมก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราเทสีเราก็เทสีได้เลย อย่างเช่น ไล่เทสีขาวก่อนละกันนะครับ อ่ะ สีไข่ อ่ะ ตุ่นๆหน่อย ประมาณนี้ ก็ เทได้เลย ก็เลือกเทนะครับ นี่เห็นไหมผมก็เทเลย ส่วนอันนี้เม็ดข้าว ก็เลือกสี ครีมๆหน่อย ลูกตาขอสีขาว แล้วก็ส่วนของขาอยากได้สีออกฟ้าๆตุ่นๆ สมมุติว่าประมาณนี้ก่อน แล้วคราวนี้เราจะทำส่วนลูกตานะครับ ส่วนลูกตาเดี๋ยวผมขอ ลด opacity เขาหน่อยนะครับ เพราะเรามองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดเส้นส่วนของลูกตาเพิ่ม ลูกตาผมอยากได้สี อะไรดี อ่ะ สีเขียวแล้วกัน สมมติ เขียวขี้ม้า เราก็ตัดมันอย่างนี้ได้เลยเนี่ย เอาใหม่ ใช้หัวนี้นะ โอเค ตัดได้เลย ไม่ต้องกลัว เขาจะไอ้นี่ เขาจะกินกันนะครับ เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ ลบออกอยู่ดี ได้มาแล้ว แล้วก็ เปิดนะครับ ผมเปิด opacity เนี่ย เราก็จะได้มาประมาณนี้ เสร็จแล้วคราวนี้ เราก็ใช้ตัว Control Shortcut ตรงนี้นะครับ ในการลบ ออก เนี่ย อะไรที่มันกินกันนะครับ เราก็ลบออกได้เลย ก็ง่ายดี ใครที่ไม่ต้องการอะไรซับซ้อน แนะนำว่าลองดูครับ เพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้มันจะฟรีอยู่นะครับ แค่ล็อกบางฟังก์ชันไว้ นี่ไง ผมก็ได้อันนี้มาละ โอเค แล้วก็คราวนี้ เดี๋ยวผมก็เทส่วนของสาหร่ายก่อน เลือกสี สลายเอาเป็นสี เข้มๆหน่อย ได้ละ ก็เทได้เลยนะครับ นี่ คราวนี้โดยรวมเราก็จะเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็ ดูดสีเอาก็ได้นะครับ ดูดสีแล้วก็จัดการนะครับ โอเค ได้ shortcut นี้มาแล้ว คราวนี้ผมก็จะดูดสีทำเงาเนาะ นี่ แล้วคราวนี้เราก็แค่กั้นเอง วาดได้เลย เดี๋ยว ดูดมาเสร็จแล้วขอย้ายนะครับ ทำให้เขามืดลงหน่อย แล้วก็อมสีสดๆหน่อยนะครับ จากนั้นผมก็วาดได้เลย วาดยังไงก็ ปกติเราได้เลยเนี่ย ตัดให้เขา เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอาส่วนที่มันเกินออก แค่นี้เลย ดื้อๆ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เอาส่วนที่เกินออก จากนั้นก็เทสีลงไปเลย นี่ด้านหน้า แล้วก็ ส่วนของเงาตรงนี้ โอเค เราก็เหมือนกัน ทำให้เขามืดๆหน่อย เอาประมาณนี้ก็ได้ ให้อมหน่อย ออกแดงแล้วกัน โอเค ผมก็ ตัดเงานะครับ ใช้บัตรเหมือนเดิม ทำเงา หลอก แล้วก็ใช้ shortcut ลบ ส่วนที่เกินออกนะครับ เทสี แล้วก็ส่วนของขา มาทำต่อให้เสร็จแล้วกัน โอเค แล้วก็ตัดเลย นี่ เอาแบบเร็วๆหน่อยแล้วกัน โอเค ขาข้างนี้ คราวนี้ ทำการตัดออกนะครับ กดฟังก์ชันไว้ อาจจะต้องซูมเข้ามาดูใกล้ๆหน่อย ข้อดีก็คือ เวลาเรา จะเอานี้ไปทำงานต่อ นะครับ ย่อขยายมันจะไม่แตก ก็ถ้าไปทำบิลบอร์ดก็ได้เลย เอาไฟล์ original นี้ไปใช้ได้เลยนะครับ มีตรงนี้อีก โอเค อันนี้นิดนึง ดูตรงนี้อีกหน่อยนะครับ น่าจะเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาเทสีกัน นี่ เราก็ได้ลักษณะนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวสาหร่ายตรงนี้ โอเค ผมก็เปลี่ยนหน่อย ให้เขาเข้มขึ้น อมสีม่วงดีกว่า โอเค นี่เราก็จะได้ลักษณะเงาคร่าวๆมานะครับ แล้วก็ อันนี้เองมันติดอยู่นะครับ ผมก็ลบทิ้ง ถ้ากรณีลบไม่ได้ เพราะเราเทสีไปแล้วเนาะ เราก็ใช้ดูดสีนี้ก็ได้ แล้วก็ใช้ หัวบัตรปกตินะครับ ลดเขาหน่อย เราก็ตัดเองนะ เนี่ย ตัดได้เอง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเทสีก็ได้ ตัดไปก่อน ถามว่าทำเหมือน Procreate ได้ไหม กดค้างได้นะครับ มันจะกลายเป็นเส้นตรง หรือถ้าเราวาดวงกลมแล้วก็ค้างไว้ มันก็จะทำได้เหมือนกันนะครับ ดูดสี แล้วก็เทนะครับ โอเค คราวนี้ลูกตาข้างใน ส่วนของตา สีเขียวผมไม่เอาแล้วดีกว่า อยากให้เขาสว่างขึ้นแล้วกันนะ ใช้ได้แหละ ก็ต้องปรับให้สว่างขึ้น เนี่ย น่าจะดีกว่า แล้วก็ค่อยมีตาข้างใน ตาข้างในก็อาจจะ อมสี นี้หน่อย เข้มๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะลองวาดดู เปลี่ยนบัตรก่อนนะครับ โอเค อันนี้กดค้างนะ เห็นไหม มันก็จะค้างได้เหมือนกัน เนี่ย โอเค ข้างนู้นใหญ่กว่า ประมาณนี้ แล้วก็เทสีนะครับ เดี๋ยวผมเทสีก่อน นี่ เห็นไหม เราก็จะได้ลักษณะนี้มา แล้วก็อยากให้มีแววตาสีเหลือง แล้วก็เลือกสีเหลืองไว้ เอาใหม่ ขยับได้นะครับ จากนั้นก็เทสีปกติไป นี่เราก็จะได้ลักษณะนี้มา แต่ถ้าไม่โอเคกลับเป็นสีขาวก็ได้นะครับ ก็เลือกเป็นสีขาว อะไรอย่างนี้ แต่ผมว่าสีเหลืองดีแล้วแหละ สีเหลืองแล้วตาข้างในตรงนี้ ปรับให้เขาสว่างขึ้นดีกว่า สว่างโทนนี้ แล้วก็เทซับลงไป นี่ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคร่าวๆ แล้วก็เราอยากเก็บ detail อะไรก็เก็บเพิ่มได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือย่อขยายไม่แตก นี่ เห็นไหมน้อง แล้วก็อยากเก็บอย่างอื่นก็ใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเพิ่ม layer อื่นเข้าไป เราก็เลือกได้เลย เนี่ย กดบวกเพิ่มขึ้นมาก็ได้ ฉะนั้น layer ที่เพิ่มขึ้นมามันจะเป็นพิกเซล อาจจะต้องขยายไซส์ของตัวนี้ก่อนนะครับ ดูดเงา ลองดูนะ เนี่ย เห็นไหม เราก็เก็บ detail ได้เลย อยากให้เส้นมันฟุ้งๆนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่เบื้องต้นทำเป็นเวกเตอร์น่าจะดีกว่า โอเค ก็แนะนำนะครับ ใช้งานดี ใช้อยู่นะครับ ถ้าอยากเทสีทั้งเส้นลงไปเลย อันนี้ยังแก้ได้อยู่นะ เนี่ย อ๋อ อันนี้ผมน่าจะเทไปแล้วแหละ เทไปแล้วจริงด้วย ถ้าเรายังไม่ได้เทสีตัวเส้นสักรอบหนึ่ง มันก็สามารถ edit ได้อยู่นะครับ เส้นส่วนใหญ่ชอบทำเป็นสีออกโทนร้อนกัน เนี่ย นะ